ซึ่งเป็นพันธุ์ที่มีผลใหญ่แล้วก็มีความหวานฉ่ำมากๆเลยนะคะ เราจะปลูกในแบบอินทรีย์นะคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านนอกคอกนานะคะ จะพามาปลูกสับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียค่ะ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่มีผลใหญ่แล้วก็มีความหวานฉ่ำมากๆเลยนะคะ เราจะปลูกในแบบอินทรีย์นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันตั้งแต่การเตรียมหน่อพันธุ์เนี่ยค่ะ เราจะใช้หน่อข้างนะคะ ในการที่จะปลูก พอเราได้หน่อพันธุ์มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะทำการลอกกาบทางข้างล่างเนี่ยค่ะ ออก นี่นะคะ เพื่อที่จะเปิดพื้นที่ให้รากเขาขึ้นได้ดีนะคะ และเราก็จะนำตรงส่วนข้างล่างเนี่ยค่ะ ฝังลงไปในดิน เราก็จะลอกกาบประมาณขนาดนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนทางใบด้านบนเราก็จะทำการตัดออก เวลาที่เราสั่งหน่อพันธุ์มานะคะ ถ้าสมมุติเราได้หน่อพันธุ์ขนาดที่ไม่เท่ากันเนี่ย เราควรจะมีการแยกเอาไว้ก่อนก็ดีนะคะ โดยจัดเป็นชุดที่เป็นหน่อใหญ่หน่อเล็กเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าในแต่ละหน่อของเราเนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะมีขนาดไม่เท่ากัน ที่เราได้มา เนี่ยนะคะ อันนี้หน่อผอมๆเล็กๆ อันนี้หน่ออ้วนๆใหญ่ๆ มันจะมีผลกับการที่เราจะได้ผลสับปะรดนะคะ ที่ว่ามีขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็เริ่มกันตั้งแต่หน่อพันธุ์เนี่ยเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากดูแลให้เขาแบบสม่ำเสมอผลใหญ่อยู่กับผลใหญ่ผลเล็กอยู่กับผลเล็ก เราก็ทำการแยกหน่อพันธุ์เขาไว้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราเตรียมหน่อพันธุ์เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะไปเตรียมดินในการที่จะปลูก ซึ่งดินน่ะเราก็ได้มีการไถพลิกตากดินเอาไว้แล้วนะคะ ประมาณสักสองอาทิตย์ค่ะ ต่อไปเวลาที่เราจะปลูกเราไปดูการเตรียมดินกันต่อไปนะคะเมื่อเราทำการเตรียมหน่อพันธุ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการปลูกโดยเราเลือกสถานที่อะค่ะ เป็นแนวถนนหน้าร้านกาแฟบ้านนอกคอกนาของเราเนี่ยแหละค่ะ เพื่อที่ใครผ่านไปผ่านมาก็จะได้เห็นด้วยเนาะค่ะ จากนั้นเราก็มีการเตรียมดินไว้ล่วงหน้าแล้วค่ะ โดยการที่ขุดพลิกดินเนี่ยตากเพื่อทำลายเชื้อโรคนะคะ ใช้ปูนขาวโรยทิ้งไว้สองอาทิตย์นะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการขุดหลุมค่ะ เพื่อที่จะทำระยะปลูก ซึ่งหลุมแต่ละหลุมเราจะให้ห่างประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนนะคะ ขุดเป็นหลุมเอาไว้ค่ะ ค่ะ พอเราขุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเตรียมดินที่เราจะใช้ปลูกกันค่ะ มาดูค่ะว่าส่วนประกอบในการปรุงดินของเรามีอะไรบ้าง เนี่ยค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยปุ๋ยหมักที่เราทำเองนะคะ แกบ แล้วก็เป็นขุยมะพร้าว แล้วก็ยังมีมูลไส้เดือนด้วยที่เราเลี้ยงเองด้วยนะคะ ทำนำทั้งหมดเนี่ยค่ะ ผสมคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว ก็ตักเลยค่ะ เอามาลองที่หลุมอย่างนี้นะคะ สมมุติว่าจะปลูกที่ตรงนี้ก็แล้วกัน ปลูกให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็นำหน่อพันธุ์ค่ะ ที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็มาปลูกเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จนหมดหน่อพันธุ์ของเราจะเป็นแนวถนนไปหมดเลยค่ะ และก่อนที่เราจะทำการปลูกนะคะ เราจะมาเตรียมน้ำไว้สำหรับรดหลังทำการปลูกนะคะ โดยที่เราจะผสมเชื้อไตรโคเดอร์มาค่ะ ชนิดผงนี่นะคะ อันนี้เราซื้อจากของมอแม่โจ้เราเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้อัตราส่วนนะคะ ประมาณสองช้อนแกงต่อน้ำหนึ่งปี๊บค่ะ นี่ค่ะ ไตรโคเดอร์มานี่ก็จะช่วยในการป้องกันพวกเชื้อรานะคะ เนี่ยค่ะ เราจะทำการผสมเขาให้เข้ากันกับน้ำ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้เขาละลายเข้ากันกับน้ำดีๆก่อน พอเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำยาล้างจาน นี่ก็น้ำยาล้างจานทำเองนะคะ ก็จะนำมาผสมสัก สองสาม หยดนะคะ ใช้รดลงไปบนทั้งดินแล้วก็บนต้นของสับปะรดที่เราจะทำการปลูกต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะปลูกไปจนตลอดแนวนะคะ ขยับหน่อยอันนี้ไม่ตรงค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการรดน้ำตามนะคะ โดยที่เราได้เตรียมตัวน้ำผสมไตรโคเดอร์มาแล้ว เนี่ยค่ะ ก็จะเติมน้ำยาล้างจานสัก สองสาม หยด คนให้เข้ากัน แล้วก็ทำการรดค่ะ รดราดไปเลยนะคะ ไปทั้งบนต้นด้วยทั้งดินด้วย เอาละค่ะ เมื่อเราทำการปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ อีกหนึ่งปีค่ะ อีกหนึ่งปีนะคะ เราถึงจะมาดูผลผลิตสับปะรดอินทรีย์ของฟาร์มบ้านนอกคอกนากันค่ะ